Max View 5MCC กล้องติดตั้งในรถยนต์บันทึกได้ระดับ Full HD 1080p และภาพนิ่งขนาด 5 ล้านพิกเซล คมชัดเห็นป้ายทะเบียนทั้งกลางวันและกลางคืน มาพร้อมกับจอขนาด 2 นิ้ว มุมมองการบันทึกกว้างสุด 140 องศา บันทึกบน Micro SD card และได้รับมาตรฐานต่างๆ ปุ่มการสั่งงาน 6 ปุ่มหลัก พร้อมลำโพงและไมค์ในตัว บันทึกบน Micro SD card สูงสุด 32 GB ทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อสตาร์ทและดับเครื่อง พร้อมฟังก์ชันพิเศษ G Sensor ที่ช่วยล็อกไฟล์เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ป้องกันการบันทึกซ้ำหรือการโดนลบ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกล้องติดรถยนต์ Max View 5MCC กัน ซึ่งมีขนาดที่เล็กกระทัดรัด อย่างแรกนะครับเราลองไปแกะกล่องกันเลยนะครับ สิ่งที่ได้มานอกจากกล้องติดรถยนต์นะครับจะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จในรถยนต์นะครับที่มีสายไฟยาวประมาณ 4 เมตรมาให้นะครับ และสายมินิ USB นะครับที่สำหรับเชื่อมต่อดึงไฟล์วิดีโอหรือใช้กล้องเป็นเว็บแคมสำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวขายึดนะครับกับตัวกล้องที่เป็นขาจุ๊บกระจก สามารถที่จะปรับมุมองศาต่างๆได้ และก็ยังมีคู่มือใช้งานภาษาไทยมาให้ด้วยครับ ตัวกล้องเองนะครับมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับ เมื่อเปิดกล้องปุ๊บนะครับ ตัวกล้องก็จะ record โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ทดสอบเมนูต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง resolution นะครับที่ตั้งได้สูงสุดที่ 1080p หรือระดับ Full HD นั่นเอง หรือจะเป็นฟังก์ชัน Loop Record นะครับที่จะบันทึกวิดีโอซ้ำไฟล์เก่าโดยอัตโนมัตินะครับ ช่วยให้กล้องทำงานได้อย่างอัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวเรื่องเมมเต็ม และฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่นการชดเชยแสง Record Audio Data Stamp G Sensor Date and Time Auto Power Off Beep Sound Frequency Format Default Setting และ LCD Off โดยผมจะขอพูดถึงการตั้งค่าหลักๆแล้วกันนะครับ เช่น ตัว G Sensor หรือการตรวจจับการกระเทือนเมื่อมีการกระเทือนเกิดขึ้น เช่น รถประสบอุบัติเหตุมีการชนกันเกิดขึ้น เมื่อเปิดฟังก์ชัน G Sensor ไฟล์นั้นก็จะถูกล็อกไว้ ป้องกันการลบหรือการบันทึกซ้ำจากตัวกล้องได้เลยครับ ฟังก์ชัน LCD Off เป็นการปิดหน้าจอโดยอัตโนมัติ แต่ว่าตัวเครื่องยังทำการบันทึกอยู่ เช่นเมื่อคุณสตาร์ทรถและตัวกล้องก็ทำงานโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้น 1 นาที หน้าจอของตัว LCD ของตัวกล้องก็จะดับลง แต่ยังคงบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ อยู่ เพื่อไม่ให้แสงจากหน้าจอ LCD มารบกวนขณะขับขี่นั่นเอง โหมดต่างๆของตัวกล้องนะครับ โหมดแรกจะเป็นการ record วิดีโอนะครับทำงานโดยอัตโนมัติ โหมดที่ 2 จะเป็นการถ่ายภาพ และโหมดที่ 3 จะเป็นการ playback นะครับ ซึ่งเราจะสามารถ playback ได้จากตัวกล้องนี่เลย การใส่ micro SD card นะครับก็ไม่ยากเพียงใส่ที่ด้านขวาของตัวกล้อง กดเข้าไปตรงๆก็พร้อมใช้งานครับ ในด้านการติดตั้งเองก็ไม่ยากเช่นกัน เพียงนำตัวกล้องและขากล้องยึดกับกระจกหน้า และกดตัวปั๊มสุญญากาศลงไป เสียบอะแดปเตอร์ไฟ 12 โวลต์เข้าที่ช่องจุดบุหรี่ และเสียบสายอีกข้างหนึ่งเข้าที่ตัวกล้อง เท่านี้ก็พร้อมใช้งานโดยอัตโนมัติครับ ตัวกล้องจะบันทึกโดยอัตโนมัติเมื่อสตาร์ทรถ และหยุดบันทึกโดยอัตโนมัติเมื่อดับเครื่อง วิดีโอที่บันทึกจากกล้องจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ ภาพตอนกลางวันนะครับจะเห็นว่ามีความคมชัดชัดเจนนะครับ มุมมองกว้างเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน ไฟล์ที่นำมาเป็นไฟล์ที่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ไม่มีการเพิ่มแสง เพิ่มความสว่าง หรือการเร่งสีแต่อย่างใด ภาพตอนกลางคืนนะครับ ทดสอบกับรถขนาดฟิล์ม 40% นะครับ เห็นความเป็นไปต่างๆได้ และก็ยังคงเห็นทะเบียนรถคันหน้าอยู่ ฝนตกตอนกลางคืนก็ยังสามารถเห็นได้ชัดเจนครับ อย่างภาพที่เห็นอยู่นะครับ คือรถที่มีความเข้มของฟิล์ม 80% นั่นเอง แต่จุดสังเกตก็คือว่าถ้ารถคันนั้นมีการติดฟิล์มที่เข้มเป็นพิเศษนะครับ เช่นฟิล์มระดับ 80 ปรอท ก็จะทำให้สภาพโดยรอบเนี่ยมีความมืดลงไปพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าเรายังคงเห็นทะเบียนรถคันหน้าหรือความเป็นไปของรถต่างๆโดยรอบอยู่ แต่ความสว่างนั้นก็ยังสว่างกว่ากล้องติดรถยนต์ที่มีราคาใกล้เคียงกันอยู่มากครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสั้นๆกับกล้องติดรถยนต์ Max View 5MCC พร้อมภาพจริงที่มุมมองกว้างสุดๆ ที่บันทึกได้ระดับ Full HD 1080p แท้ๆ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ พูดกันตรงๆเลย ความคมชัดและความสว่างในเรทราคาต่ำกว่า 1,500 บาท Max View 5MCC คมชัดและสว่างกว่าคู่แข่งมาก ส่วนหนึ่งมาเพราะชิปประมวลผล Navotek NT96620 ที่บันทึกระดับ Full HD แท้ และมีข้อดีคือรับประกัน 1 ปี เสียภายในเดือนแรกเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีกันไปเลย ซึ่งข้อดีคือเราสามารถที่จะใช้งานกล้องติดรถยนต์ได้อย่างเต็มที่ หรือการพกติดตัวไปถ่ายกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถทำได้ เพราะมีแบตเตอรี่ลิเธียมในตัว สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า 1 ชั่วโมง อย่างไรขอขอบคุณบริษัทดิจิตอลโฟกัสผู้สนับสนุนกล้องติดรถยนต์ Max View 5MCC